สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รับชมรายการข่าวนี้จิ๊บนพเก้าสะพานบุญค่ะ
ครับผมออฟจิราเมธครับผม
ค่ะวันนี้
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่วัดอู่ยานะครับตำบลดอนกำยานครับอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผม ครับ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะก็มีงานพิธีเททองหล่อพระนะคะ
ครับ
ภายในวัดอู่ยานะคะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวน้องจิ๊บกับน้องออฟนะคะจะพาท่านผู้ชมนะคะเข้าไปชมภายในวัดนะคะเพราะวันนี้มีงานบุญนะคะเป็นงานบุญที่
ครับผมเป็นงานเททองครับผม
ใช่ค่ะภายในวัดจะเป็นไปมายังไงเดี๋ยวน้องจิ๊บกับ น้องออฟนะคะจะพาท่านผู้ชมเข้าไปกราบนมัสการหลวงพ่อภายในวัดและไปเชิญชมภายในงานพิธีเททองหล่อพระกันเลยค่ะ
ครับ ตามไปเลยครับผม
ไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
อิมินา สกาเรนะ ธัมมังปูเทมะ อิมินา สกาเรนะ สังฆังปูเทมะ
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมโสมิจฉาจาราเว รมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
แล้วก็เดินไปตรงนู้นบ้างฝั่งนี้บ้างนะเดินได้นะเดิน
ยานันตุตาตา ทังภามังวิโรติจุติเม ติ ทานังญาณ กเทนวิธินาอิตวามุนิโนตันเตนะสาภวตุเตชยโย มหา โรติโกนาโตหิตายะสาภปารินา ต่อจากนี้ไปก็ให้ผู้ที่เป็น ประธานเจ้าภาพเบ้าไปนั่งประจำที่ได้เลย เพื่อเตรียมความพร้อม ท่านที่ รับเป็นเจ้าภาพเบ้าไว้ ไปนั่งประจำที่ก็อธิษฐานกัน เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะประกาศมารับแผ่นทอง เนี่ยท่านก็มาร่วมพิธี ที่ไม่ได้เป็นเจ้าภาพเบ้าท่านร่วมบริจาคมา ก็ถือสายสิญจน์เอาไว้ที่ทางวัดได้จัดเตรียมเอาไว้ไปนั่งข้างหน้าก็ถือสายสิญจน์ที่ห้อยๆอยู่เนี่ยถือไว้ ถือว่าเข้าร่วมพิธีด้วยกัน ผินหน้าไปทางที่ แหวก เททองหล่อ ชิ้นหัวเข่าของหลวงพ่อพุทธโสธรสันติสุข หน้าตักเก้าวา วันนี้หลวงพ่อ พระครูวิมลปริตยาภรณ์ที่มีจิตศรัทธา จะรับเป็นเจ้าภาพหล่อครั้งต่อไปเดี๋ยวก็แจ้งชื่อไว้ที่โต๊ะคณะกรรมการได้ แผ่นทองอยู่น่ะ อธิษฐานให้ดีเลย จะพบนี้พบหน้าขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงผิวพรรณผ่องใส เหลืองอร่ามเหมือนกับทองคำเลยทีเดียว เป็นองค์หลวงพ่อโสธร แต่วัดอุยา ก็มาต่อชื่อว่าสันติสุขเพื่อความสงบสุขความร่มเย็น จึงใช้ ต่ออีกว่าสันติสุข หลวงพ่อโสธรสันติสุข อยู่ที่วัดอู่ยา ก็ได้บอกบุญกับ ญาติโยมสาธุชนประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ประเทศไทย ได้รวมปัจจัย มาถวายให้กับวัดอุยาในการเททองหล่อพระในคราวนี้ ก็ได้ปัจจัยมา 114,000 บาท อ๋อยังมีผ้าป่า ร่วมอีก ใครจะร่วมก็ยังมีผ้าป่าตั้งอยู่ตรงนี้เป็นคณะของหมู่บ้านเกาหลี โยมชาวระ พระเลิศ ได้ร่วมบุญกับวัดยา 16,000 บาท ก็จะได้เป็นสมบัติของประเทศไทยเป็นสมบัติของชาวจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นสมบัติของพระพุทธศาสนา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะตาปิตุนัง ยาตกานัง เอตาปรมัตถคานัง อาตวะขยาวหัง นิพพานัง ไปหังโห ตุ
บ้าน ปล่อยไปก่อน
พนมมือไว้พนมมือไว้ลูก
ตี ยกถวาย
ยกถวายเลยนิมนต์แต่ ครับต่อพนมมือไว้ลูกพนมมือไว้พนมมือไว้
ที่มังบัดทังปังสกุลจีวรมัสสักยังมหาปราปุนาติ ยกถวายเอาประเคน
อ้าวยกถวาย
ยกไปยกไป
บุญยกต่อไป ไปนับเงินของท่านนะ ยอดเงินได้เท่าไหร่กองพระป่า ปล่อยมือประนมมือไว้ลูกประนมมือไว้
อิมังวัฏังปังสกุลจีวรังอัสสามิจังมยังปาปุนาติ ยกขึ้น
เอายกถวาย
สาธุ ยกไปจ้าเจริญพรจ้า ไม่สบาย สาธุ
ญาติโยมของ ไทยในญี่ปุ่นนะฮะ ของพระ พระเดช
ปุราปริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังปฏิตังตุมหาคิปเมวะสมิจโต สัพเพเปรตุสังกัปปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโส ยะถา
เวยนะพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนังเทนา
ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่าน อาตมาภาพพระมหากมลกตปุญโญ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดอู่ยา หมู่ที่ 1 ตำบลดอนกำยาน อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี วันนี้ มีการเททองหล่อ ส่วนองค์หลวงพ่อ พุทธโสธรสันติสุข ซึ่งวันนี้อาตมาภาพ เป็นตัวแทน เจ้าอาวาส วัดอู่ยา ก็คือหลวงพ่อพระครูวิมลปริยัตยาภรณ์ หรือหลวงพ่อทองสุข ปัจจุบันนี้ท่านอายุ 90 ปี ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสรูปแรกของวัดอู่ยา ที่ได้ สร้างวัดอู่ยามา ก็เป็นเวลาหลายปีตั้งแต่ปี 2515 เป็นต้นมา ท่านได้มีความดำริ ที่อยากจะสร้างพระพุทธรูป ไว้ ที่วัดอู่ยา หลวงพ่อโสธรสันติสุขนี้ ได้เริ่มปั้น มาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2554 เริ่มปั้นหุ่น แล้วก็ได้ตัด ชิ้นส่วนลงมาเริ่ม หล่อตั้งแต่ปี 2555 จนถึงปัจจุบันนี้ก็เป็นเวลา 10 ปี 10 กว่าปีแล้ว ซึ่งทางวัดอู่ยาของเรา ก็ไม่มีปัจจัยสักเท่าไหร่ ก็อาศัยญาติโยม ที่ร่วมกันบริจาค มากบ้างน้อยบ้างตามกำลังศรัทธา ก็หล่อตั้งแต่เกศ ลงมาถึงเศียรถึงส่วนอก ถึงเอว แล้วก็วันนี้ วันที่ 4 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 ได้เท ทองหล่อชิ้นส่วนขององค์หลวงพ่ออีก2 ชิ้นด้วยกันก็คือชิ้นหัวเข่า2 ชิ้นตอนนี้ก็ได้เทสำเร็จเรียบร้อยไปแล้ว แต่ก็ยังมีชิ้นส่วนที่ยังไม่ได้หล่ออีก 20 กว่าชิ้นด้วยกัน ยัง ต้องใช้ปัจจัยอีกเป็นจำนวนมากก็ขอเจริญพรญาติโยมร่วมกันสร้าง องค์หลวงพ่อพุทธโสธรสันติสุขหน้าตักเก้าวาที่ประดิษฐานอยู่ที่วัดอู่ยาหมู่ 1 ตำบลดอนกำยานอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีให้สำเร็จลุร่วงเป็นองค์ที่สมบูรณ์และบริบูรณ์ต่อไปเพื่อจะได้เป็นที่กราบไหว้สักการะบูชาแก่สาธุชนทั่วไป อาตมาภาพในนามของคณะสงฆ์ในนามของเจ้าอาวาสและคณะกรรมการของวัดอู่ยา ก็ขอเจริญพรเชิญชวนญาติโยมที่จะร่วมบุญร่วมกุศล จะเดินทางมาที่วัด ถ้าสะดวกก็มาร่วมบุญกันที่วัดถ้าไม่สะดวกก็ร่วมบุญด้วยกองทางกองบุญของวัดอู่ยาด้วยการโอนผ่านบัญชี ของวัดอู่ยาเลขที่บัญชีก็ 985-095-6887 ธนาคารกรุงไทยสาขาสุพรรณบุรีอาตมาภาพก็ขอ อำนวยอวยพรให้ญาติโยมทุกคนทุกท่าน ที่ได้ร่วมบุญช่วยกันสร้างองค์หลวงพ่อพุทธโสธรสันติสุข ให้สำเร็จลุล่วงก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และ บุญกุศลที่ทุกคนทุกท่านได้มีความตั้งใจจงมาเป็นพลวะปัจจัยปกป้องคุ้มภัยให้ญาติโยมทุกท่านเดินทางไปไหนใกล้ไกลก็ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทุกประการ แล้วก็ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีขอให้มีแต่ความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดที่ประกอบไปด้วยธรรมแล้วก็ขอให้สิ่งนั้นๆจงพลันสำเร็จพลันสำเร็จกับทุกคนทุกท่านทุกประการเทอญเจริญพร
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่ชมรายการวันนี้ผมสกลเดชนะครับได้มาอยู่ที่วัดอู่ยาตำบลดอนกำยานนะครับอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับมีสาระประโยชน์มากมายให้แก่สาธุชนคนใจบุญเลยครับทั่วประเทศนะครับ พระคุณเจ้าที่เมตตาปราณีได้บอกกล่าวเล่าสิบไว้แล้วว่าวันนี้เป็นวันดีวันมงคลนะครับวันที่ 4 กรกฎาคม 2565 นะครับพระคุณเจ้าวัดอู่ยานะครับตำบลดอนกำยานนะครับอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีเททองหล่อพระหลวงพ่อโสธรองค์ใหญ่นะครับองค์ใหญ่มากขนาดไหนเดี๋ยวเราไปถามคณะกรรมการและพระคุณเจ้าดูว่าภายในวัดแห่งนี้ พระพุทธโสธรองค์ใหญ่นี้แล้วเสร็จหรือวันไหนนะครับพระคุณเจ้าครับกราบเรียนนิดนึงหลวงพ่อพุทธโสธรนี่หนักประมาณเท่าไหร่แล้วก็ความยาวประมาณเท่าไหร่ครับพระคุณเจ้าจำได้ไหม
อ๋อเป็นเนื้อทองเหลือง
ครับ
หน้าตัก9 วา
9 วานะครับ
สูงก็
ครับ
10 กว่าวา
10 กว่าวานะ
ใช่ถามว่าน้ำหนักเท่าไหร่
องค์ยากองค์ใหญ่มากน้ำหนักไม่
ใหญ่มากน้ำหนักในอู่ก็
หลายตันนะ
ไล่ตันอยู่ก็คำนวณดีๆว่า จำนวนเกือบ100 ชิ้นนะชิ้นส่วน้นะ
โอ ชิ้นส่วนร้อย
ชิ้นส่วนหนึ่งก็
เกือบตัน
เกือบ 2 ตัน
2 ตันโอ้เยอะ
มีตันมีสองร่วม2 ตันมี
เพราะว่าชิ้นหนึ่งก็เกือบ2 ตันมันก็มีชิ้นเล็กบางใหญ่บางจะประมาณนี้จ้ะ
ครับ ผม และงานกฐินพระคุณเจ้าบอกงานกฐินหน่อยว่าเดือนประมาณเดือนตุลาหรือพฤศจิกายน
อ๋อ กฐินของวัดอู่ยาเนี่ยปีนี้ยังไม่มีเจ้าภาพเลย
ยังไม่มีกำหนด ยังไม่มีเจ้าภาพ
ยังไม่มีเจ้าภาพแล้วก็ ส่วนจะทอดเดือนไหน ก็อยู่ที่ว่า เจ้าภาพประสงค์จะทอด เดือนตุลาหรือเดือนพฤศจิกาจะประมาณนี้
ครับผม
ก็เรายังไม่ได้มีกำหนดว่าจะทอดวันไหนเพราะว่ายังไม่มีประธานไม่มีเจ้าภาพเลย
อ๋อ ครับแล้วพระคุณเจ้าครับพุทธคุณชินราชที่องค์พ่ออะไรฮะที่อยู่ด้านหลังพระคุณเจ้า
อ๋อพุทธชินราช
โอ้องค์แรกหรือองค์ที่สอง
ซึ่ง มีสององค์
ครับ
องค์บนเนี่ย ซึ่ง โยมเขา
อืม
มาถวาย
ครับ
ซึ่งเป็นพิมพ์ของวัดเบญจมบพิตรกรุงเทพ
อืมครับผมอืม
ส่วนองค์ล่างเนี่ย เททองหล่อที่วัดอู่ยานี่เอง
อ๋อครับผมครับ
ซึ่ง เทเมื่อปีพ.ศ.
โอ้นานแล้วนะครับผม
2528 ก็คือปิดทองฝังลูกนิมิตของอุโบสถนี่แหละ
โอ้ครับผม
นั่นแล้วก็เลยหล่อพระประธานด้วย
ครับครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราถามคณะกรรมการอีกท่านหนึ่งว่าภายในวัดแห่งนี้ท่านเป็นผู้ช่วยและเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบภายในวัดนี้ช่วยเหลือวัดวารามมาหลายสิบปีเดี๋ยวถามท่านดูว่าท่านชื่ออะไรนะสวัสดีครับคุณพี่ครับ
ครับ
ชื่ออะไรครับบอกรายการนิด
ชื่อประสูติครับประสูติเกตกินครับครับ
ครับผม ครับผมมีหน้าที่ทำอะไรฮะในวัดนี้
ทำก็ช่วย ดูแลในวัดนี่ช่วยหลวงพ่อช่วย
ครับผม
แบบทุกอย่างในงานในวัดนี่ช่วยทุกอย่างครับช่วยทำทุกอย่างนะ
ครับ อ๋อ ครับครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นงานมงคลด้วยนะวันนี้นะ
เป็นงานมงคลก็ช่วยในงานมงคลนี่มีงานก่อสร้างก็ช่วยในงานก่อสร้างนี่ครับนะครับ
ครับผม ครับ วันนี้เป็นวันที่4 กรกฎาคม
ครับครับก็มาช่วย
5เป็นงานบุญใหญ่จริงๆวันนี้เป็นวันเททองหลวงพ่อสุธรด้วยนะ
ครับครับ ครับ ครับ
หลวงพ่อครับวันนี้เป็นวัน4กรกฎาคมพระคุณเจ้าขอบคุณทางที่มาร่วมบุญไหมฮะ
จ้ะก็ขออนุโมทนา บุญกุศลกับญาติโยมทุกท่านที่ได้มาร่วมเป็นเจ้าภาพเททองหล่อวันนี้ หล่อสองชิ้นชิ้นหัวเข่าทั้งสองชิ้นไม่มีประธานใหญ่แต่ก็ได้ผู้ใจบุญมาร่วมเป็นเจ้าภาพเป็นเบ้าๆเจ้าละหมื่นสองหมื่น
ครับ ครับ
5,000 1,000ก็ตามกำลังศรัทธาแล้วก็ยังมีญาติโยมที่ร่วมบุญกันมา ด้วยการโอนผ่านบัญชี
ครับ
ของวัดอู่ยาด้วย
ครับ
อาตมาภาพก็ขออนุโมทนาในบุญกุศลที่ทุกคนทุกท่าน ได้ร่วมบุญกันในคราวครั้งนี้
ครับ
ก็ขอให้บารมีขององค์หลวงพ่อพุทธโสธรสันติสุขจงมาปกป้องคุ้มภัยให้ทุกคนทุกท่านจงปราศจากทุกโศกโรคภัยมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สำเร็จตามความปรารถนาทุกประการ